บั้งไฟสิบล้านสมมั่งครับ แน่นอนครับ ค่ายเทพเพลาเป็นผู้สร้างสรรค์ เขาเราไว้ล่ะ
พี่น้องเห็นบ่นี่ รัฐมนตรีประจำสำนัก เสียงเสียงผมมือให้เพิ่นจังน้อยนะครับไฟสิบล้านนะครับเสียงปรบมือให้กับกำลังใจกับรัฐมนตรีนะครับ ส่วนส่วนจังหวะเนี่ยคึบคึบครับ
บัดนี้
แม่ประดับแม่
ขอย่อน้อม องค์เอกสาพันธุ กับคุณไตรรัตน์
ประดับก็ว่าจุดบัด ล้ำเดี๋ยวก่อน
คุณดินคุณ
ล้ำก่อน
ตาทั้งคุณพง กลางธรณีเจ้าที่เหนือในบารมีขอเอาเสียงผู้อา
แกง ยังยังยังประเพณีนะครับเดียละ แต่เป็นเป็น
เนื่องในวาระธรรมผู้เป็นรัฐมนตรีคุณจิราพรสินธุไพร พร้อมได้คุณชยาภาผู้ที่เป็นสสผู้ประธานในงานนี้ คนนั้นมีใจน้อมศรัทธาองค์มหาธาตุแถวที่ขาดบ่ได้บังไฟลา เงินถวาย ปรารถนาว่าอยากพ้นสิ่งง่ายลาสจากโอยภัยความจังไรอัปปีสิ่งบ่ดีอย่ามาใกล้ ความทำดลบันดาลให้สิ่งสุภัย ได้พ้นผ่าน อันตรายรอบด้านให้ไทยบ้านได้เพิ่งเย็นสาธินาให้ไตเต้น ที่ทวีคูณมีคนหนุนคนชู ให้สู้ไม้บนไหลฟ้าให้เป็นสีเป็นหน้าหูตาประชาราชให้สมลาภมา
ถูกต้องนะครับตอนนี้ให้ถอยออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ รักษาตัวเองด้วยนะครับ
สินไฟเจิดจ้างามสง่าในตาโพ ให้สมบูรณ์พุ่มผลให้เราชนในย่อย่องอาจจะร้องให้เตรียมพร้อมเอาบังไฟ ประจำที่ณโอกาสบัดนี้ณโอกาสบัดนี้ให้สามต่อ
เออท่านไหนไหมนะ
บริบูรณ์แต่วัน
ลงนะครับนะครับคุณผู้เนี่ยลง
ให้ไปสู่ป่า
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ดาว ไปติดดาว แม่หนไปตั้งหางตั้งเรา อย่าเงาความดอก
เดี๋ยวป่าพ่อแก่งเนาะ ทิศตะวันฝ่าว่าแก่ทิศตะวันฝ่าว่าแก่เนาะ ทิศตรงเดียวอ่ะ
แจ้งมาเลยนะครับ ทิศทางบั้งไฟอยู่ที่ไหน ทิศทางปลอดภัยแต่ยังหาไม่เจอ นี่เลยปัญหามันที่ ต้องหาให้เจอนะครับพี่น้องครับคนละตอนตอนค่ำทั้ง คุยน้ำเตา ไม่นะครับ อาจจะไปถึงยโสธรเพราะว่าเป็นบั้งไฟสิบล้าน ครับ
ที่ บั้งไฟสิบล้าน สูงครับ ของเรานะครับ
พอเราไปเห็นไปทันที
ปลอดภัยหรือยังครับท่านกะทิ
แยกเป็นระยะระยะครับ
ไปลงพื้นก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับบั้งไฟที่ฐานจุดนะครับทั้งสี่ฐานครับอย่าเพิ่งปล่อยเลยครับให้บั้งไฟสิบล้านตกพื้นก่อนนะครับ
ครับผม
ครับผมเราจะได้รู้ว่าเวลานะครับขอบคุณมากครับ ท่านบอกว่า
ทุกทุกส่วนทุกจุดนะครับ ทุกฐานให้หยุดก่อน บั้งไฟสิบล้านลงพื้นกะทิบอกให้จุด ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงเหมือนจุดหรอกเพราะเหมือนกับจุดอีกที่เตาหล่ะ
ยืนบั้งไฟสิบล้านบ้างเนี่ยของโลกอยู่หายเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
จะมาล่อเวลาก่อนเมื่อล่อความเสียงก่อน
ธงเขียว
ธงเขียวท่านลงก่อนนะครับ
ความพร้อม
จะได้ผู้ถือธงธงแดงธงเขียว เอาลงก่อนไอ้เบอร์หนึ่ง
เอาลงก่อน
เอาลงก่อนไอ้ไอ้โดยความเคารพไอ้เออ
ไฟหายเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวจังจังจังยกเอาลงก่อนญาติเจ้าปวดแขนนะครับ
ครับความเข้าใจนะครับ ยกยกธงแดง
ไปได้ยุครับ
ที่ฝ่าเมื่อไหร่ บ่ลง
เดี๋ยวไป
ธงเขียวธงแดงเอาเอาไว้ก่อนไอ้ครับ
บั้งไฟล้านยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็น สิบล้านนะครับบั้งไฟสิบล้านของรัฐมนตรี
คุณน้องเล่าสุปี
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับยังบ่ทันเห็นหายเลยป่านนี้นี่ ไปใส่ใส่นอกแบบนี้เลยบัด
กะทิเพิ่งนะครับเด้อป้ามันถึงข้างคุณดูห้ามันไป
หาย
อยู่ช่องเดียวแล้วนะครับออกช่องนี้นี่ได้ครับ แต่ออกช่องนี้นี่ก็
ด้วยด้วยความเคารพ ประสบการณ์ลากะทิ เอาไว้ใกล้ๆมันเห็นอยู่ยุโรปา
ที่ลงปีผ่านสิบล้าน
ห้วย
ด้วยทัศนวิสัยนะครับวันนี้ ป้าเปิดเปิดปัญหายากอยู่ครับ
ท่านผู้ช่วยอาจารย์ คิดว่า มาไงครับ
ก็เห็นนะครับ ไม่เจอไม่เจอ
เบิ้งซอยกันพี่น้องเบิ้งซอยกันครับเอาผู้ใดเห็นจะซี่ไว้
ท่านสจ พนมนภาคนท่านประมา ท่านสจฝน ท่าน
ท่านขออนุญาตนะครับท่านนะครับ
กำลังหาอยู่